กระบะจะลากพ่วงของหกล้อไหวหรือเปล่า อันไหนอันไหน เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว เออเอาเอาเอายังไง เอายังไง เอายังไง ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ โอ้โหไม่ยอม ไม่ยอมครับไม่ยอมจะลากให้ได้ครับ <laughs> เอาดิเอาดิ คนนี้ธรรมดาเขาไม่ยอมครับ ชอบแบบไม่ธรรมดาครับ นะครับก็จะถอยยากนิดนึงนะครับ เอาค่อยๆครับค่อยๆจะเอายังไงค่อยๆเอายังไง จะเอายังไง เอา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  โอ้โห แน่นอนครับโอ้โห เอาเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อย เอา ไม่ไหวครับโอ้โหล้อฟรีครับแหมถ้าล้อไม่ฟรีนะแหมลากได้สบายเลยนะฮะ รถดั้มเขามีสโลแรงดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ว่าล้อฟรีนะครับเพราะว่ารถเบานะฮะ เอา เอาว่าไงเอา เอาค่อยๆถอยครับค่อยๆถอยครับ ค่อยๆถอยมา ค่อยๆถอยมาครับ <laughs> แหมน้องบอลเขานี่สุดยอดจริงๆครับคนนี้ฮะไม่มีอะไรเกินแล้วครับ จะเอากระบะ ลากพ่วงเลยครับ เอาครับเอาแล้วเจอกองดินแล้วครับเอาขึ้นรอดไหมอึ๊บอึ๊บเอาขึ้นรอดครับโอ้โหสบาย นิสสันนี่แรงดีจริงๆ เทราดเลยเทราดเลยเทราดเลยครับเทราดเลยฮึบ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  ฮึบฮึบ เทราดเสร็จเรียบร้อยครับฟืดฟืดออกตัวได้เลย เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี่คือพี่วุฒินะครับ ช่องดัมซิ่งดินด่วนครับ พี่วุฒิก็มาถ่ายรถดั้มถึงจังหวัดตราดเลยนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะจ๊ะ น้องหนุ่ยแล้วว่าไงน้องหนุ่ย <laughs> น้องหนุ่ยขับรถไถครับ หนุ่ยด่วนไร้สาระครับ วันนี้มอบหมายให้ขับรถไถครับโอ้โห ขับรถคอกก็ได้ขับรถไถก็ได้ครับ เอาครับคันไหนเสร็จก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ เอาแล้วครับ เจ้าของลากพ่วงมาแล้วครับ เ เจ้าของพ่วงมาแล้วครับ น้องบอลเอายังไงน้องบอลเอาพ่วงไปคืนฉัน ฉันจะกลับบ้านแล้ว เอาละครับโอ้โห ไม่ยอมครับยังไงก็ต้องเอาลูกไปคืนให้ได้ครับ เจ้าของลูกเดินตามมาแล้วครับ <laughs> เสี่ยชมบอกว่าอย่าบอกว่าจะให้แม่มาเอาลูกเองหรือเปล่า น้องบอลบอกไม่ต้องครับ เหือแตกซิกครับวันนี้เหือแตกซิกแน่นอน เอาเอา เอาวนก็วนหนีแล้วหนีแล้ว เออแน่นอนครับกระบะลากพ่วงหกล้อครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับดีครับโอ้โห แน่นอนครับน้องบอลดัมซิ่งเราฮะแจ๋วจริงๆ <laughs> ธรรมดาโลกไม่จำครับคนนี้ครับ เขาชอบแบบไม่ธรรมดาครับดูฮะ เอากระบะลากพ่วงหกล้อเฉยเลยครับ เอาลูกมาส่งแล้วเอาลูกมาส่งแล้ว <laughs> เอาลูกมาส่งแล้วครับนี่เอาลูกมาส่งแม่แล้วดู <laughs> โอ้โห แน่นอนจริงๆครับคนนี้สุดยอดจริงๆ <laughs> อันแน่อันแน่อันแน่ เอาดึงดึงสลักกันนิดนึง กรวบเอาโอเค เอาละครับ นำลูกมาส่งแล้วครับ แม่ก็กลับมารับลูกแล้วครับ หลังจากที่น้องบอลเอาลูกไปเที่ยวมาหนึ่งรอบ ตอนนี้ ก็จะต้อง เอาแม่ลากลูกกลับบ้านครับ นี่ รถเสี่ยชมครับหล่อมากครับคันนี้ฮะ เรียบร้อยครับเข้าดังกรวบ ฝีมือจะต้องดีครับ อ่า วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับรถดั้มสายจันทบุรีและจังหวัดตราดกันด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ออกตัวกระโดดเลยครับ หกล้อครับ มีแต่คันหล่อๆกันทั้งนั้นเลยครับ รถดำก็กลับบ้านกันแล้วครับนะฮะ